สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยครับเกษตรมาเหนือเมฆนะครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการปลูกตะไคร้นะครับ นะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าการปลูกตะไคร้เนี่ย ปลูกขนาดไหน จะได้ไม่ได้ขึ้นโคนเร็วนะครับผมแล้วก็กอใหญ่ครับแตกกอใหญ่ครับผม นี่ครับ สมมติว่าเราได้ตะไคร้มาแล้วครับ เราไม่ต้องปักชำอะไรก็ได้ครับ เราตัดมาจาก ต้นเลยนะครับกอกอตะไคร้นะครับผม ให้เรา นำไปปลูกนะครับ นี่ครับ ตะไคร้ที่เราจะนำไปปลูกนะครับ ถ้าเราปลูก ดินระยะ ตื้นๆนะครับขนาดนี้เนี่ย ตะไคร้ก็จะขึ้นโคนเร็วนะครับผม แต่ถ้าเราปลูกลึกเข้าไปถึงขนาดนี้นะครับผม ฝังดินนะครับผม เข้าไปลึกๆเลยนะครับผม โอกาสที่จะขึ้นโคน ก็จะ นานนะครับผม แล้วก็แตกกอใหญ่ด้วยครับผม ปลูกลึกประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับลึกนะครับผม ครับ ฝังดินลงไปเลยนะครับผม จะได้ตะไคร้กอใหญ่นะครับผม มาดูกันครับ นี่ครับผม ตะไคร้ที่ ปลูกตื้นนะครับผมแล้วก็ใส่เฉพาะกิ่งเดียวนะครับผมใส่หัวเดียวนะครับ โอกาสขึ้นโคนนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม จะกอไม่ใหญ่นะครับผม จะกอเล็กนะครับแล้วก็จะขึ้นโคนแบบนี้ครับรากก็จะขึ้นข้างบนนะครับนะครับ นี่ครับ จะไม่สวยนะครับกอเล็กนะครับ นะครับ กอนี้ก็จะได้ประมาณ สองถึงสามกิโลเองนะครับผม มาดูกอที่ปลูก ลึกนะครับเนี่ย กอนี้ครับผม กอนี้ก็ก็จะได้ตะไคร้ประมาณสิบกิโลขึ้นนะครับ กอใหญ่มากเลยครับ เนี่ยผมได้ทดลองแล้วนะครับผม ผมได้ทดลองปลูกดูแล้ว ให้ปลูกสองกิ่งนะครับผมสองกิ่งอย่างนี้นะครับผม สองหัวนี่นะครับผม ให้ปลูกลึกๆเลยครับขุดลึกไปลึกๆเลยครับ ถึงขนาดนี้เลยครับเนี่ย ประมาณเกือบสิบห้าเซนนะครับเนี่ย เกือบสิบห้าเซน ถ้าเราปลูกตื้นๆ ขนาดนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโคนเร็วนะครับผมแล้วก็ การ เจริญเติบโตก็ช้านะครับผม แล้วก็จะตายเร็วนะครับผม กอเล็กด้วยนะครับ ให้เราปลูกอย่างนี้เลยครับ ขนาดนี้เลย ฝังดินลงขนาดนี้เลยครับเท่ากับนิ้วโป้งผมเลยครับ นะครับผม เราก็จะได้ กอตะไคร้ที่ใหญ่นะครับนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม จากประสบการณ์นะครับผม วันนี้เกษตรมาเหนือเมฆก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ